สวัสดีค่ะชาวธาตุน้ำคนโสดทุกท่านนะคะคลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงปักหลังของเดือนเมษายนนี้นะคะเรามาดูกันเลยว่า พลังงานความรักชาวธาตุน้ำคนโสดเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอเริ่มเลยนะคะ อุ๊ยกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะชาวธาตุน้ำนะ เปลี่ยนไปในทางที่ดีนะคะโอ้พลังงานชาวธาตุน้ำ สามไม้ การรอคอย คุณรอการติดต่อสื่อสารจากใครหรือเปล่านะคะหรือว่าคุณรอคนทางไกลนะคะ มาดูซิ ความรักของคุณเป็นอย่างไรนะคะขึ้นไพ่6เหรียญ2เหรียญ เมจิเชียนนะคะ2เหรียญคืออะไรคะ4เหรียญ โอเคเรารู้สึกว่า พลังงานของชาวธาตุน้ำ ตัวคุณนะคะในช่วงนี้โฟกัสเรื่องการงานการเงินเป้าหมายในชีวิตนะคะแล้วก็วางแผนอนาคตเกี่ยวกับความมั่นคงของตัวเองไว้เรียบร้อยแล้วนะคะพลังงานของ The Sun เนี่ย คุณกำลังจะประสบความสำเร็จสมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนานะคะหรือคุณผ่านการสมหวังมาแล้วก็ได้นะขึ้นไพ่ The Wheel of Fortune นะคะนะบางท่านบางคนได้เงินก้อนนะคะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆมีความโชคดีมีความสุขในชีวิตมากขึ้นหรือเป็นพลังงานของการเริ่มต้นใหม่กับตัวเองได้ด้วยนะคะพลังงานความรักของคุณเนี่ย The Wheel of Fortune เนี่ยนกรู้สึกว่าคุณมีโอกาสที่จะมีคนเก่าๆกลับเข้ามาในชีวิตของคุณได้ด้วยนะคะนะ ธาตุน้ำ คนเก่านะคะถ้าคุณยังรอใครบางคนอาจจะมีคนเก่าๆคนที่เด็กกว่าคุณเนี่ยติดต่อสื่อสารคุณมานะคะเพราะว่าเหมือนเขายังอยากที่จะ ลงทุนลงแรงในความรักครั้งนี้นะคะเขาไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไปนะคนคนนี้จะติดต่อสื่อสารคุณมานะคะเขายังมีคุณอยู่ในใจเสมอนะคะพลังงานของเขานะ คุณยังเป็นคนที่สำคัญคนที่ดีที่สุด สำหรับเขานะคะหรือเป็นไปได้อีกกรณีหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ไม่มีคนเก่าชาวธาตุน้ำคุณจะได้เจอความรักครั้งใหม่เป็นโชคชะตาเป็นพรหมลิขิตนะเหมือนคุณจะได้เจอเนื้อคู่จะได้เจอคนที่ใช่นะคะคนที่ถูกใจนะ คนที่เข้ามาแล้วก็ เข้ามาแล้ว support อารมณ์ความรู้สึกของคุณได้นะคะสนับสนุนคุณได้ในทุกๆด้านนะคะคุณจะได้เจอคนที่ใช่นะบางคนเนี่ยเปิดใจยากนะคะ เปิดใจยากนะไม่กล้าที่จะรักนะคะมีกำแพงสูงนะคะชาวธาตุน้ำนะ แต่คุณจะได้เจอคนถูกใจนะขึ้นไพ่ The Empress นะคะคุณจะเป็นที่รัก คุณจะได้รับความรักที่ คุณคู่ควรอย่างแน่นอนนะคะ พลังงานของคนใหม่ๆจะมีคนเข้ามานะคะ คุณจะได้เจอเนื้อคู่นะ แล้วคนเก่าที่จะกลับมาขอดูว่าเขารู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุน้ำนะคะ King of Wands King of Cups Death เนาะคนเก่าๆนะ ชาวต่างชาติได้พ่อม่ายแม่ม่ายได้นะ ครูบาอาจารย์ที่ปรึกษาอะไรอย่างเงี้ย คือเขาอะ เหมือนอยากกลับมาแก้ไขอยากทำให้ความรักครั้งนี้มันดีกว่าเดิมเนาะ เป็นพลังงานของคนที่ อยากขอโอกาสจากคุณ อยากให้คุณให้อภัยเขาอะไรแบบนี้นะคะนะ เป็นคนที่แบบทำงานเก่งเจ้าเสน่ห์นะคะ ดูดีนะ เขาจะทำอย่างไรคะ คนเก่าๆ เจ็ดไม้เขาจะพยายามที่จะเข้าหาคุณ พิสูจน์ตัวเองเพื่อให้คุณให้โอกาสเขานะคะ เขาจะมาง้อคุณนะคะ ชาวธาตุน้ำนะ คนที่มีคนเก่า คนเก่าจะกลับมานะคะ เขาจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณเร็วๆนี้นะคะ เขาคิดถึงคุณนะ คนคนนี้แล้วก็ยังอยากให้คุณอะให้โอกาสเขานั่นเองนะ ขอดูว่า แนวโน้มความสัมพันธ์เป็นอย่างไรคะ 5 เหรียญ แนวโน้มนะคะ 8 ไม้ โอ้โห คนคนนี้คือแบบว่าเขากลัวว่าคุณจะตัดขาดเขาจริงๆนะคะ ถ้าบางคนเพิ่งห่างหายกันไป เพิ่งจบกันไปนะคะ เขากลัวว่าคุณอะ จะตัดใจจากเขาจริงๆนะ เขาจะกลับมาตามคุณ เพราะว่า คุณสำคัญต่อใจเขามากๆนะคะ คุณอาจจะเจอกันผ่านงานผ่านโลกออนไลน์เครื่องมือสื่อสารได้นะคะ คนคนนี้ไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไปจริงๆนะคะ เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ จะติดต่อคุณมาเร็วๆนี้นะคะ ขอดูว่าไพ่อยากบอกอะไรคะ 2 ไม้ Knight of Swords เด็กถือดาบนะคะ ไพ่บอกว่าคนคนนี้เหมือนเขากำลังจะเข้าหาคุณนะคะ มีความรู้สึกว่ากำลัง รอจังหวะรอเวลาที่จะเข้าหาคุณ แล้วก็น่าจะรวบรวมความกล้าด้วยนะคะ ที่จะแบบ เดินหน้าเข้าหาชาวธาตุน้ำนะคะ การกลับมาครั้งนี้ของเขาเนี่ย เขา อยากจะจริงจังนะ เนี่ย อยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันชัดเจน เขาอยากที่จะสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ ชาวธาตุน้ำนะ นกมองว่าการกลับมาครั้งนี้ความสัมพันธ์จะชัดเจน แล้วก็ มีการพัฒนาอย่างแน่นอนนะคะ สำหรับคนที่มีคนเก่าเนาะ เดี๋ยวขอดูพลังงานของคนที่จะเจอเนื้อคู่ จะเจอคนที่ใช่หน่อยเป็นยังไงบ้างนะคะ สำหรับคลิปชาวธาตุน้ำก็จะมี2พลังงานนะ พลังงานของคนเก่าที่จะกลับมานะคะ แล้วก็คนที่จะได้เจอความรักครั้งใหม่เป็นยังไงบ้างคะ คนที่จะเจอความรักครั้งใหม่ ในช่วงนี้คุณมีเสน่ห์อยู่แล้วนะคะ จะมีคนเข้ามา ให้เลือก แล้วคุณก็จะเจอคนถูกใจคนที่ใช่หนึ่งในนั้นนะคะ เจอกันผ่านงานผ่านโลกออนไลน์ได้นะ Nine of Swords จะเป็นพลังงานของคนที่เข้าหาคุณนะคะนะ คนที่มีเสน่ห์ คนที่เด็กกว่าคุณได้นะ คือคนคนนี้เขาก็มีเสน่ห์มากๆ มีคนเข้าหาเยอะ มีตัวเลือกเยอะ แต่เขาอะสนใจคุณมากนะคะ เป็นพลังงานของชาวต่างชาติ พ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะ เป็นคนที่ตำแหน่งหน้าที่การงานดีนะคะ มีความน่าเชื่อถือเนาะ เป็นเด็กก็ดูเป็น มีความเป็นผู้ใหญ่อะ ถ้าเด็กกว่าคุณอะนะ ก็มองว่า คนโสดที่ไม่มีคนเก่านะคะ คุณกำลังจะได้เจอคู่บุญคู่บารมีนะ คนที่แบบเขาอยากจะเข้ามาจริงจัง อยากจะชัดเจนกับคุณนะคะ คนคนนี้อาจจะเคยผ่านการแต่งงานมาได้ด้วยนะคะ ในบางท่านบางคนเนาะ The Star นะ ความรักที่คุณ ปรารถนานะคะ คุณกำลังจะสมหวังในความรัก ที่คุณเชื่อแล้วก็ศรัทธาที่คุณปรารถนานั่นแหละนะคะ คุณกำลังจะได้รับนะคะ เหมือนกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรให้กับความรักของคุณด้วยนะคะ ชาวธาตุน้ำนะ ในช่วงนี้คุณ กำลังจะได้สละโสดนะคะ หมายถึงว่า ในช่วงนี้นกรู้สึกว่า คุณจะเจอคนที่ใช่ คนที่เขาเป็นคู่บุญของคุณเข้ามาแล้วมีการได้สานต่อนะคะ แล้วก็ในอนาคตก็จะได้ลงหลักปักฐานกับคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่คุณอยู่ด้วยแล้วมีความสุขมีความสบายใจนะคะ สามารถเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณได้เห็นไหมโอ้ยพลังงานดีนะคะ สำหรับคนที่ไม่มีคนเก่านะคะ คนใหม่ๆเข้ามาเป็นคนที่มีความแตกต่างกัน แต่คุณทั้งคู่อะ เป็นความต่างที่ลงตัวมากๆนะคะ อาจจะต่างภาษาต่างวัยนะคะ แต่หัวใจเดียวกันนะ ก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยธาตุน้ำคุณมีโอกาสได้สมหวังได้เจอกับคนที่ใช่ คนที่จะเข้ามาเป็นคู่ชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่มีคนเก่าอย่างที่บอกว่า ก็มีความเป็นไปได้แหละ เขาคงเป็นเนื้อคู่ของคุณ เขาถึงกลับเข้ามานะคะ ก็คุณสามารถที่จะแบบ ให้เขาพิสูจน์ความรักเพื่อคุณได้นะ ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่า ที่ผ่านมาเนาะเขาทำให้เรารู้สึกไม่ได้มั่นใจในตัวเขาหรือเขาไม่ชัดเจนกับเรานะ การกลับมาครั้งนี้ คุณสามารถที่จะแบบ ให้เขาพิสูจน์ความรักที่เขามีให้กับเราได้นะคะ เขาจะทำอย่างแน่นอนนะ ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับความรักของชาวธาตุน้ำนะ พลังงานดีมากๆเลย ขอให้คุณมีความสุขในความรักนะคะ สวัสดีค่ะ